โอ้โหเตรียมรับข่าวดีแล้วครับสำหรับการแข่งขันทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับล่าสุดจะเตะชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับแต่ที่สำคัญครับทีมชาติไทยจะได้เป็นเจ้าภาพในรอบนี้ในขณะเดียวกันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถพิชิตคว้าแชมป์แรกไทยลีกไปครองได้สำเร็จแต่ยังเหลืออีกหลายแชมป์ที่จะต้องเก็บให้ได้ในปีนี้ส่วนท่านประธานเนวินชิดชอบเปิดเผยสะท้อนความจริงทำไมวงการฟุตบอลไทยถึงเป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ต้องติดตามส่วนรอบชิงฟุตบอล เอ ซี แอล Elite โรนัลโดตกรอบเรียบร้อยแล้วขณะที่คู่ชิงเป็นอัลอาลีกับคาวาซากิฟอนตาเร่ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวร้อนๆของวงการฟุตบอลกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่ข่าวดีกันก่อนดีกว่านะครับซึ่งมีรายงานออกมานะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับในปลายปีนี้เนี่ยในชุด ยู ยี่สิบสาม จะมีโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับซึ่งเราก็จะเป็นเจ้าภาพนะครับ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกอันเนี้ยถือว่าเฮกันลั่นๆนะคือเขาเรียกว่ามีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ final เนี่ยมากขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับโดยรายการดังกล่าวเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด กลุ่มใช่ไหมแล้วก็กลุ่มละสี่ทีมคัดเอาแชมป์กลุ่มเนี่ยสิบเอ็ด ชาติกับรองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดอีกแค่สี่ชาตินะครับจาก สิบเอ็ด กลุ่มเนี่ยผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนมกราคมปีหน้ามันก็จะเตะที่ชาติเดียวไงรอบสุดท้ายอ่ะซึ่งตรงนี้นะครับพอมาเล่นบ้านเราคราวนี้แหละแฟนบอลได้เห็นกันเต็มตาเลยนะครับได้เดินทางไปดูที่สนามแล้วครับว่าเฮดโค้ชนิชิกายะแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทั้งระบบของทีมชาติไทยไล่มาตั้งแต่ชุดใหญ่ชุด ยู ยี่สิบสาม และต่อไปเนี่ยนะครับก็จะมีเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าคราวนี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงเล่นแบบไหนได้เห็นกันชัดเจนและเล่นในบ้านด้วยมันก็น่าสนใจอยู่นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์ตัดสินเหมือนกันนะมันไม่ใช่การทดลองอะพอถึงเวลาชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกต่างๆนานาเนี่ยมันตัวจริงแล้วนะครับแต่มันก็จะมีการอุ่นเครื่องในรอบฟีฟ่าแต่ละรอบอยู่แล้วนะครับให้ได้ติดตามไม่ว่าจะเป็นมิถุนาหรือชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดไหนจะมีเออซีเกมอีกรวมไปถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับอ่ะอันนั้นก็เป็นทีมชาติไทยนะอันนี้เอามาฝากกันก่อนแต่เรื่องราวนะครับของวงการฟุตบอลไทยที่เข้มข้นเลยตอนนี้นะก็คือบุรีรัมย์นั่นเองนะครับล่าสุดคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ออกมาเปิดเผยความจริงแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆทั้งหมดที่แฟนบอลสงสัยยังไงก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับว่า สิ่งที่คุณเนวินชิดชอบพูดเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ทุกท่านคิดยังไงนะครับอ่ะเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับประเด็นแรกเขาบอกว่าพูดตรงๆทำไมต้องทิ้งถ้วย เอ ซี แอล นะครับทั้งๆที่มันไปได้ไกลรอบแปดทีมแล้วเหตุผลหลักๆเลยก็คือว่าห่วงหน้าพะวงหลังนั่นเองนะครับคือมันจะกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่สุดนะครับเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้บุรีรัมย์ต้องตัดสินใจหลายๆคนก็คงจะได้ฟังแล้วนะครับแต่รายละเอียดจริงๆเนี่ยที่เขาพูดเลยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสำหรับบุรีรัมย์ปีนี้เนี่ยและก็สำหรับคุณเนวินชิดชอบเองเนี่ยถือว่าสอบตกนะเป้าหมายจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นแชมป์ไปแล้วนะครับอ่ะแต่ตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยนะครับที่ทำไมบุรีรัมย์ถึงต้องมาเก็บไทยลีกให้ได้ก็เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ได้แชมป์ไทยลีกเนี่ยนะครับเขาจะต้องไปเพลย์ออฟไม่รู้ว่าจะได้เล่น เอ ซี แอล Elite อีกไหมจะเข้ารอบหรือเปล่าเพราะมันก็ไม่ง่ายถูกปะประวัติศาสตร์สำหรับไทยเนี่ยนะครับเราเป็นแชมป์เนี่ยสิบสมัยเป็นทีมแรกในไทยลีกสี่สมัยติดตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยปัจจัยกลไกสำคัญถ้าเป็นแชมป์ไทยลีกเราจะวางแผนตัวผู้เล่นในฤดูกาลหน้าสำหรับทุกถ้วยได้ดีกว่าที่เราไม่ได้แชมป์ไทยลีกเอาง่ายๆก็คือสามารถวางแผนระยะยาวดูได้ว่าปีหน้าจะเล่นอะไรอะนะจะได้ซื้อตัวถูกจะได้ปรับทีมถูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมาเนี่ยทีมจะมีปัญหายิ่งกว่านี้อ่าอันนี้ก็เป็นสารจากคุณเนวินนะครับก็ต้องบอกทุกทีมว่าการได้แชมป์ไทยลีกเนี่ยมันอาจจะได้สิบล้านแต่เวลาไป group stage เนี่ยมันรายได้เนี่ยแปดแสนเหรียญเท่ากับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านนะครับในการเตรียมทีมเพราะฉะนั้นมันมีการตัดสินใจมันมีเหตุผลของมันแต่คุณเนวินก็บอกว่าปีนี้ก็ยอมรับตรงๆว่าไม่เคยเล่นแมตช์เยอะขนาดนี้และก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะไปให้ได้นะครับในการกวาดแชมป์ในไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้กี่แชมป์กันแน่ครับส่วนเรื่องของการเลื่อนนะครับการเลื่อนโปรแกรมเอาจริงเขาก็บอกว่าเขาทำตามกฎและกติกานะสำหรับบุรีรัมย์นะครับเป็นข้อตกลงที่คุยกันก่อนซึ่งก็จะเป็นการที่ทั้งสองทีมเนี่ยตกลงกันแล้วก็แจ้งไทยลีกเพื่อเลื่อนได้หลายคนที่พูดเพราะว่าไม่ได้ลงทุนเลยไม่รู้ว่าการเดินทางใช้เวลาแค่ไหนแต่อันนี้ก็ต้องแอบเข้าใจนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเดินทางหกชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขารับได้ทางบุรีรัมย์แต่ว่าสมมติว่าถ้าไปมากาซ่าหรือไปที่ไกลๆเนี่ยเดินทางสิบแปดชั่วโมงนะครับไม่สามารถที่จะจัดการได้อันนี้ก็อยู่ที่ไทยลีกและแล้วก็อยู่ที่คนวางโปรแกรมแล้วว่าจะเอายังไงจะตั้งกฎแบบไหนแล้วทำให้ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆอันนี้ผมว่ามันก็อยู่ที่ทุกฝ่ายแหละถ้าไปตั้งโปรแกรมที่สามารถทำได้พอทำมาแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาไงเพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาแบบที่ว่าชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วถ้าเลื่อนมีปัญหายังไงคุณต้องทำยังไงอันนี้มันต้องชัดเจนตั้งแต่คนออกกฎและกติกามาอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีช่องว่างแต่ละทีมก็จะบอกว่าเอ้ยเอ้าคุณกฎเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่จบแล้วแฟนบอลก็จะไม่ happy กับตรงนี้ผมว่าอันนี้อยู่ที่ภาพรวมภาพใหญ่ด้วยนะมันก็ไม่ได้อยู่ที่ทีมใดทีมหนึ่งทีมเดียวนะครับอ่ะอีกเรื่องนึงเนี่ยนะครับก็มีการเปิดเผยออกมาจากทางคุณเนวินด้วยบอกว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องกฎ Financial Fair Play เลยถ้าเอามาใช้นะบุรีรัมย์ได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่าเรื่อง Financial Fair Play เนี่ยอยากให้ไปศึกษาก่อนว่ามันแปลว่าอะไรแปลว่ารายได้กับรายจ่ายต้อง balance กันมันมีเงื่อนไขว่าปีหนึ่งขาดทุนได้เท่าไหร่บางคนไม่เข้าใจแฟนบอลไม่เข้าใจบอกบุรีรัมย์มีเงินเยอะลงทุนเยอะก็มีแฟนบอลเยอะมันไม่ใช่ไงนะฮะอันนี้ก็เป็นตามกฎ Financial Fair Play อย่างเอ่อถ้าใช้จริงๆเนี่ยนะเขาบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะสามารถเอาเงินค่าสิทธิประโยชน์ยี่สิบล้านไม่พอหรอกมันก็มีรายได้อีกสองร้อยล้านสามร้อยล้านมันจะเป็นต้องมีเงินตรงนี้เข้ามาไงนะครับจากค่าสปอนเซอร์เนี่ยเขาบอกว่าสองร้อยล้านก็ได้มาแล้วรวมไปถึงค่าขายของที่ระลึกร้อยกว่าล้านนะครับสามร้อยกว่าล้านแล้วนะรวมไปอีกเงินรางวัลอีกสี่ร้อยกว่าล้านทำให้เรามีผู้เล่นที่มีคุณภาพทำอะไรที่มีมาตรฐานสูงกว่าทีมอื่นได้ถ้าอยากมีรายได้ดีก็ต้องสร้างมูลค่าทีมขึ้นมาอ่ะคุณเนวินว่าอย่างนี้นั่นเองส่วนอีกกรณีหนึ่งเอาให้จบนะครับโควต้าต่างชาติปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะดีขึ้นเพราะว่าพวกอดีตนักเตะทีมชาติที่ไม่คิดแข่งขันคิดว่ายังไงก็ได้เล่นและเรียกค่าเหนื่อยสูงได้ต่างชาติ สองแสน บาทอาจจะดีกว่าไทย สี่แสน บาทก็ได้นั่นเองนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นการสะท้อนความจริงเหมือนกันนะว่านักเตะไทยของเราเนี่ยอาจจะต้องยกระดับและพัฒนาขึ้นไปอีกเพราะอย่างนั้นเนี่ยต่างชาติบางทีมันไม่แพงไงมันเก่งกว่าเรามันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเล่นตามราคาให้มันเก่งตามราคาที่จะเรียกนั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันที่อีกเรื่องนึงปิดท้ายแล้วกันนะครับโอ้โหล่าสุดถ้าใครได้เห็นนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่นี่ตบเอานาเซอร์ตกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหรูปเกมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยยิงประตูแต่ละลูกเนี่ยสวยๆเลยนะได้ประตูจากทัตสึยะอิโตะนาทีที่สิบนี่ยิงแบบอย่างโหดผมบอกได้เลยว่าโอ้โหยิงแบบถอยยิงนิดนึง volley half volley เสียบตาข่ายโอ้โหสวยมากสวยมากนะครับแล้วก็โดนซาดิโอมาเน่ตีเสมอมีฉลับนะครับแล้วก็มีประตูทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ได้ประตูนำอีกนะครับยูโตะโอเซกิเข้ามายิงแบบชนิดที่ว่าช็อกแฟนบอลอัลนาเซอร์แหละครับโอ้แล้วเท่านั้นไม่พอนะจังหวะไอ้ลูกที่สามเนี่ยเอ่อทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยล็อกหลบนะครับเอลิสันเนี่ยหลบทางด้านของลาป็อกแบบกระจายอ่ะใครได้ดูจะเห็นเลยนะครับ แล้วลากแบบโอ้โหเสียเชิงเลยเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ส่งให้เยนากะยิงง่ายๆ สามหนึ่ง สุดท้ายทางอัลนาเซอร์มาตาม สามสอง ใช่ไหมจากยาย่าเนี่ยยิงสวยเหมือนกันลูกนี้สวยมากนะครับแต่ว่าสุดท้ายไม่ทันทำให้โรนัลโดตกรอบครับและคู่ชิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่เดี๋ยวจะไปชิงกับอัลอาลีที่ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาได้เอ่ออัลอาลีนี่ก็จะมีพวกฟิมิโน่ใช่ไหมมีเคสซี่มีริยัตมาเรสอีวานโทนี่กาเลโนเดเมรัลนะครับโอ้โหอาริออสกี้เมนดี้คือผมว่าเดือดกว่ารอบชิงนี่น่าดูมากๆเลยนะเดี๋ยวยังไงจะติดตามและเอามาฝากทุกท่านแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วชิงแชมป์เอเชียเนี่ยใครนะครับจะเป็นแชมป์ เอ ซี แอล Elite จะญี่ปุ่นนะครับตะวันออกหรือจะเป็นตะวันตกจากทางด้านของ อาร์ อาร์ ลี ก็เดี๋ยวมาติดตามดูแล้วกันทุกท่านเชียร์ทีมไหนยังไงฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ